อาจารย์ครับ มีคนมาครับ
อืมเขาเป็นอะไรศิษย์น้อง
อ๋อเขาปวดแข้งปวดขาครับ
อืม ปวดแข้งปวดขาโอเคนั่ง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  เป็นไรมาปวดแข้งปวดขาใช่ไหมอ่ากราบก่อนกราบกราบ
ใช่ครับ ไปหาหมอไม่หายครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่องค์องค์ทรงเครื่องก่อนนะ อืม แล้วดูก่อนตรวจพลังก่อนมีพลังไหม อืมนี่ อืมมีพลังงาน ไปเอาเอ่อไม้กายสิทธิ์ธนูมาให้หน่อยเร็ว พนมมือนะปวดแข้งปวดขาพนมมือ
เอาพนมมือเร็ว
เป็นยังไงหายยัง
ยังยังยัง
ยังไม่ยังไม่ดีขึ้นเลยครับ
ยังไม่ดีขึ้นเลยครับ
เป็นยังไงปวดตรงไหน
ปวดขานะครับ
อ่าลองลองขยับขานิดนึง ปวดสองข้างเลยใช่ไหม
ครับ
อ่าถ้าไม่หายก็บอกว่าไม่หายครับอาจารย์ ถ้าบอกว่าหายก็บอกว่าหายครับอาจารย์อ่าโอเคหายยัง
ยังครับ
อ่ายัง อ่าหายยังเอดีขึ้นไหม
หายแล้วครับ
หายแล้วครับดีขึ้น
อ่
อุ้ย
แล้วครับ
า อ่าไหว้ไหว้อาจารย์ที่ไหว้อาจารย์ อืมเหมือนลาล่าบูบูเลยกูทีนี้โอเค